คนที่เป็นคู่จิ้นเขาอยากให้คู่จิ้นเป็นคู่จริง แล้วพอไม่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 ได้จริงเนี่ยกลัวเขาแบบเออเลิกจิ้นไหมอะ
ฮะ
แต่ตอนนี้เขากำลังจิ้นหนักกับอีกคนนึงนะ
โอเค ฮะ
กำลังจิ้น
กับไมค์
ไหมนะ
กลับไปจิ้นกับไมค์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องช่วยกัน support ครับผม
อ่า
ต้องช่วยช่วยช่วยกันดูคู่แค้นแสนรักน่ารักมาก โอเคโอเค
ตามที่แม่ว่า
อะไร
เฮ้ยหาเรื่องถามแก้มให้แม่เข้าแหกกลางวงดีกว่า
แม่แม่บอกให้ไม่พูดอะไร
อ่า
แม่บอกให้ไม่พูด
เอาเรื่องอะไรก่อนเดี๋ยว
เออพูดได้หมดพูดได้หมด
ก่อนได้ไหม
เอาเรื่องแฟนคลับก่อน
ครับ อันนี้เราแบ่งฝั่งเรียบร้อยยังครับ
แบ่งฝั่ง
แบ่งแล้วใช่ไหม
คือยังเธอมีมุกอะไร
ฮะ
ไม่ต้องแบ่ง
ดีหมดเลย
เออ
อ่ะพี่โอเจ้เริ่ม
เอาเอาค่ะ
อ่ะล่าสุดเหมือนเห็นแฟนคลับแบบว่าส่งอาหารไปเยอะมากเข้ากองมันเป็นยังไงบ้างแบบเห็นเราไลฟ์กันตลอดเลยอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ support จากหลาย ๆ บ้านครับ ก็ทั้งบ้านเข้มมุก
อืม
บ้านมุก บ้านเข้ม แล้วก็
อืม
บ้านหัสลินหลาย ๆ บ้านเขาก็ได้ได้ส่งอาหารไปที่กองครับ ก็ได้ได้อิ่มกันสองรอบแล้วครับที่กอง
อืม
อันนี้เขาส่งมาแบบว่าเป็นเนื่องในโอกาสพิเศษอะไรหรือเปล่าเราได้
ก็คือ
จิ
ถามแฟนคลับไหม
เขาเขาจริง ๆเขาเขาอยู่เขาเขาอยากอยากให้
เป็น support
เวลาเราได้กินก็อยากให้แบบว่าทีมงานได้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีมงานก็อิ่มทั่วหน้าเลย
ทีมงาน เออทีมงาน happy
อิ่มทั่วหน้าครับ อิ่มทั่วหน้าอร่อยทั้งของคาวของหวานครับ
อิ่ม
มุกดาได้กินไหมคะ
อะไรนะ
มุกดาได้กินด้วยไหมคะ
กินกินหมดทุกคนครับกินหมดทุกคนกินหมดทุกคน
เออเขาชอบอะไรเป็นพิเศษแฟนคลับเรารู้ไหมน้องมุกอ่ะ
อ๋อมันจะมีอาหารญี่ปุ่น
อ่า
ของผมก็จะก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก็จะก็ก็จะหากินได้ง่ายหน่อย
อ่า
ได้ได้ได้มีโอกาสบอกแฟนคลับว่ายังไงบ้างไหมคะแบบว่าส่งมาให้ support เรา
เออ
ได้ผมบอกได้หมดเลยครับ ถ้าหน้าไหนเป็นหน้าทุเรียนก็ทุเรียนมาได้ครับ <laughs> เย้
เออ
ในกองถ่ายก็คือสบายขึ้นแบบมีอาหารเยอะมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ แต่เขาก็จะดูจังหวะว่าถ้าถ่ายในกรุงเทพหรือว่าถ่ายในสถานที่ที่มันไม่ไม่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดมากเขาก็จะส่งมาให้ครับ
ก่อนจะส่งมันเขาบอกเราก่อนหรือไม่หรือว่าอยู่ๆก็เซอร์ไพรส์ส่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆเขาแจ้งแจ้งผู้จัดการก่อน
อืม
ครับผม แจ้งผู้จัดการ
เหมือนเป็นอีกทางหนึ่งที่เขาทำเพื่อเราได้ตัวเรา
ใช่ มันน่ารักมากเขาน่ารักมาก ทุกคนน่ารักมากเลยครับ ทุกบ้านน่ารักมาก ส่งมีแต่ของอร่อยอร่อยแล้วเขาจ้างแบบเขาเขา สั่งแต่ร้านอาหารดีๆมาให้เรากิน
แอบไปสืบราคาบ้างไหมคะว่าแบบ
ความรักของมุกดา
หมดไปกันเท่าไหร่
ไม่กล้าสืบเดี๋ยวเกรงใจครับ
ก็ต้องอัปเดตเรื่องมุกดาแล้วนะ
เดี๋ยวเกรงใจไม่กล้าสืบ
เขาส่งมาบ่อยหรือถี่แค่ไหนอะเก
ก็ค่อนข้างบ่อยครับค่อนข้างบ่อย ถ้าเกิดว่าวันไหนเรามีถ่ายเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซก็จะจะจะคุยกันว่าบ้านไหนอยากจะ support เรื่องอาหารอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
มีหลายเมนูไหมคะที่แบบว่ามุกดาชอบอย่างเงี้ยที่แฟนคลับส่งมา
อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเข้าเรื่องนี้
จริงๆมีมี
อืม
สองสามอย่างครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวบ้าง อาหารญี่ปุ่นบ้าง ของหวานไอติม หรือว่าเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับ
อืมได้ป้อนน้องบ้างไหมคะ
ก็วนๆยังไม่ได้ป้อนครับ
แต่ตอนนี้เขากำลังจิ้นหนักกับอีกคนนึงนะ
เกรง ฮะ
กำลังจิ้น
กับไมค์
ไหมนะ
กลับไปจิ้นกับไมค์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องช่วยกัน support ครับผม
อ่า
ต้องช่วยช่วยช่วยกันดูคู่แค้นแสนรักน่ารักมาก
เออ
ไม่หวงคืองานครับหวงโอ้โหผมเราจะไปมีสิทธิ์อะไรไปหวงเขาเพื่อนกันช่วยกัน support กัน
อืม อ้าว อื
ไม่ห่วงแต่หึงใช่ไหม
ไม่ไม่หึงไม่หึง
แต่มีสิทธิ์รักเนาะ
นี่ผมผมก็ดูผมก็ดู
แต่มีสิทธิ์รักใช่ไหมคะ
สนุกดีสนุกดี
มีสิทธิ์รัก
มีสิทธิ์อะไรบ้าง
เพื่อนกันครับ
อืม
รักเพื่อนไหมล่ะ
ครับผมรักเพื่อนครับ
เหมือนเสียดายเหมือน
ผมผมรักเพื่อนทุกคนรักเพื่อนทุกคน
เหมือนเข้มเสียดายเนาะเพราะว่ามุกดาบอกเป็นได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ จริงๆมันมันก็เป็นเพื่อนกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับตั้งแต่เริ่มทำงานจนจนเราได้เรื่องที่สองคู่กัน เร็วๆเราก็ก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนที่คอย support ให้กำลังใจกันได้ดีครับ
แต่ว่าเป็นเพื่อนเราก็พัฒนามาเพื่อนรัก
เพื่อนครับเพื่อนรักผมทุกคนเลยครับ เพื่อนรักผมทุกคนเลย
เราก็แบบว่าอิสระให้มุกดาจิ้นกับใครก็ได้
มันยังอยู่ในช่วงทำงานเขาสามารถจิ้นได้ทุกคนที่เขาเล่นละครด้วยเราก็จริงๆเราก็อยากจิ้นให้ได้กับทุกคน
อืม
ครับผม
พอเขาตอบแบบนี้เราหมดหวังไหมอะ
เออปิดประตูเหมือนเขาปิดประตูใส่เราแล้วอะ
ฮะ ไม่ผิดหวังมันก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันอย่างมันก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันมีอะไรมันปรึกษากันได้มากกว่า
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่เราเกิดสถานะขึ้นมาเราเรากลัวว่าการ อะไรมันจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้เราเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันคอย support กันมีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันบางอย่างที่ผมไม่รู้ผมก็สามารถขอคำแนะนำจากมุกได้
อ่า
บางอย่างที่มุกไม่ get มุกผมผมก็ยังอธิบายมุกของตัวเองให้เขาได้ฟังได้
คนที่เป็นคู่จิ้นเขาอยากให้คู่จิ้นเป็นคู่จริงแล้วพอไม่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 ได้จริงเนี่ยกลัวเขาแบบเออเลิกจิ้นไหมอะ
ฮะ อยากให้ช่วยเชียร์
เออ
ละครทุกเรื่องของเราครับอยากให้ช่วยเชียร์อยากให้เป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนไม่ว่าจะเล่นคู่กับใครไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องอะไรก็อยากให้ทุกคนทุกบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านของมุกเองแล้วก็บ้านของผมเองก็อยากช่วย
อืม อืม อืม
support กันทุกๆเรื่องครับ
แต่ว่าเรายังไม่เจอปัญหาแบบนั้นใช่ไหมครับที่แฟนคลับเลิกจิ้นเรากับมุกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืม เออ เออ
ยังครับทุกคนน่ารักมากเพราะอย่างที่บอกครับตั้งแต่แรกเลยคือทุกคนติดตามเราจากละคร
อืม
ทุกคนก็จะชอบในผลงานละครที่เราได้เล่นได้ร่วมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
กลัวเขาผิดหวังเรื่องความจิ้นเนี่ยเอออย่า
เราเรากลัวไหมแบบแบบเออแบบแฟนคลับไม่เข้าใจอย่างเงี้ยแบบ
เออ
ฮะ
เออ
คน
แฟนคลับอยากให้เป็นแฟน
เกิดการตี
คนที่
กันเหรอครับ
เกิด
เขาอยากให้
เออใช่ใช่
การตีกันเกิดขึ้น
เออ
จริงเหรอ
คนที่เขารักแบบคู่เราไงเข้ม
วันนี้เขาเชียร์มาก
อ๋อ
เขาเชียร์อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยถ้าเขาไม่เข้าใจขึ้นมา
อยากอยากให้ช่วยเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจไปก่อนเพราะเราก็อายุยังไม่ได้เยอะยังไม่ได้แบบว่ายัง เรื่องจุดโฟกัสของเรายังไม่ได้ไปถึงขั้นที่ว่าต้องเป็นแฟนกัน
อืม
ยังยังทำงานกันเราก็มีภาระที่ต้องต้องดูแลอีกเยอะ
อืม
ทั้งคุณแม่ทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ช่วยพยุงกันหรือว่าเป็นกำลังใจให้ให้ผลงานของเราทุกๆเรื่องจะได้มีงานเยอะๆครับ
คือตัวเราก็ยังไม่กล้าข้ามเส้นของว่าเพื่อนถูกไหมกับเขาอะ
ครับก็ยังเป็นเพื่อนครับผม
<laughs> แล้วสเปคล่ะสเปคครับสเปค
ฮะ
สเปคเราเหรอ
สาวๆเราเปลี่ยนไหมเพราะเห็นเมื่อก่อนบอกว่าเราก็แบบมีสเปคเหมือนคล้ายๆมุกดาอยู่
จริงๆก็เหมือนเดิมครับเราเราไม่สามารถเปลี่ยนสเปคเราได้แต่มันก็จะได้อย่างเสียอย่างแต่ละคนมันมันเราเราไม่สามารถเลือกได้แล้วได้มาเป็นของเราเลยอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ร้องไห้เนาะ
ไม่ไม่ลองครับ <laughs> ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
แต่ก็ยืนยันสเปคเดิมก็คือมุกดาใช่ไหมคะ
เอ้ย
ทรงทรงครับทรง
ทรงทรง
จ้า
ทรง
นั้นทรง
ก็
ทรงทรง
นั้น
คือชอบแบบตัวเล็กขาวๆน่ารักเงี้ยเหรอ
ทรงทรง ครับ ครับ
เออมันก็สเปคมันก็ไม่ไกลเนาะ
อ่ะโอเคนะ เออ
ครับ
โอเคโอเคนะ
โอเค
อ
ครับผม
จ้า
่า
โอเค
ตัวเล็ก ปาดมามาเธอตัวเล็กมานี่ ตัวเล็กค่ะ
บอกพี่จอยที่เขาจะเจี๊ยบ
เจี๊ยบไหน
เจี๊ยบพี่จิตตา
เออชื่อเจี๊ยบอยู่ไหนมาเอาเอาเอาพี่เจี๊ยบอะ
พี่หนุ่มก่อนเลย
เอาแค่ นี่ค่ะลูก
เกมก็มีหน่อยจ้าหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ด้วยครับ
ใช่ใช่พี่จ๋าบอกแล้วพี่จ๋าบอกว่าต่อเลย
หมายถึง พี่เจี๊ยบ
ต่อเลย
เอาแล้ว แล้วมีนพิชยาล่ะ แล้วเบลล่าราณีของฉันล่ะ
ไม่น่ามาแล้วถ้าเกิดมาต้องมาตั้งนานแล้ว
มีล่ะมีล่ะ ใครนะ
มีไหมค่ะมีไหมมี
มีมีนเอาเอาเอา
แม่แต่เจี๊ยบจะมาก่อนเอาเจี๊ยบก่อน
ได้ได้หมดแหละใครมาก่อนก็เอา
เออ
เอา
เพราะว่าบอกเขาไว้แล้ว ไม่ไม่พี่บอกพี่จ๋าที่เมื่อกี้นะพี่จ๋า ตอนสัมภาษณ์อยู่
เอาเบลทำอะไรอีกเนี่ย happy birthday ใครอีกอะ
แต่พี่เจี๊ยบมาแล้ว
เข้มทางนี้ด้วยนะคะ
บอกพี่จ๋าแล้ว
เข้มเข้มทางนี้จ๋าหนึ่งสอง เดี๋ยวขออวยพรข่าวสด
อ่ะค่ะสามสิบปีข่าวสดมาอืม
สามสิบปี
สามสิบเอ็ดปีแล้ว
ย่างเข้าสามสิบ
ย่างครับปีสามสิบสามสามสิบเอ็ด ไม่เป็นเลยแค่มาตวี
เป็นงานเลย
อืม ยังอะไรอีกเบล ไม่ได้เหรอ เอามามามา
ประมาณตรงไหนครับ
เอามาค่ะนก
แล้วพี่หนิงไป